สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ครูแหววก็จะพาทุกท่านมาพบกับการสะท้อนธุรกิจของผู้ประกอบการที่เป็นภาคีเครือข่ายของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยการอาชีพลอง ร้านบ้านน้ำหวานคาเฟ่ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับคุณรณกรขุนเตียมเจ้าของร้านบ้านน้ำหวานคาเฟ่ค่ะ ร้านบ้านน้ำหวานคาเฟ่จำหน่ายทั้งชากาแฟ เบเกอรี่ และรับจัดเบรกงานเลี้ยงต่างๆ ขอสัมภาษณ์คุณน้ำหวานนะคะ จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจนี้คืออะไรคะ
แรงบันดาลใจในการไปฝึกงาน พอไปฝึกงานทำของขายให้ลูกค้ารู้สึกงานบริการมีความสุขเลยกลับมาเปิดร้านที่บ้านค่ะ
แล้วปัญหาอุปสรรคของการทำธุรกิจร้านบ้านน้ำหวานคาเฟ่ล่ะคะ
ปัญหาน่าจะเกิดจากลูกค้าวางบิลอาจจะเกิดการล่าช้าในการทำรายรับรายจ่าย แล้วก็มีบางช่วงก็เงียบบ้างบางวันก็ขายดีบางวันก็ขายไม่ทัน มันก็เงียบเพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเราก็แล้วแต่เป็นบางวัน แต่ก็พยายามสร้างจุดขายให้ไม่เหมือนที่อื่น พยายามปรับรูปแบบใหม่ในการทำขนมทำเครื่องดื่ม พยายามใส่ใจสิ่งที่เราประกอบอาชีพให้ดีที่สุดค่ะ
คุณน้ำหวานได้บอกถึงแนวทางการแก้ไขของธุรกิจนี้แล้วในคำตอบแล้วนะคะ แล้วก็น้ำหวานอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากเป็นผู้ประกอบการบ้างคะ
อยากให้น้องๆไปหาประสบการณ์ก่อน แล้วค่อยมาเปิดร้าน อย่างไปฝึกงานหรือไปทำงานปฏิบัติงานจริง ฝึกงานแล้วก็ปฏิบัติงานจริง เก็บความรู้ความสามารถมาให้ได้เยอะๆก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาเปิดร้าน เราจะได้รู้ว่าจุดบกพร่องตรงไหน เราจะได้เจอลูกค้าแบบไหน ให้เราไปหาประสบการณ์มาก่อนค่ะ เพราะว่าเคยไปฝึกงานของการอาชีพรองที่พาไป เราก็เลยได้ความประสบความสำเร็จจากตรงนั้นน่ะมาเปิดร้านทำให้เรามีถึงวันนี้ค่ะ
ค่ะ คุณน้ำหวานนะคะ เป็นนักเรียนศิษย์เก่าของวิทยาลัยการอาชีพลองที่เข้าร่วมโครงการศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ถือว่าเป็นต้นแบบของน้องๆ วันนี้นะคะ พี่น้ำหวานก็มาให้ความรู้แล้วก็มาให้แรงบันดาลใจกับน้องๆแล้วนะคะ ทางวิทยาลัยการอาชีพลองและครูแหววและทีมงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยการอาชีพลองขอขอบพระคุณคุณน้ำหวานเป็นอย่างมากนะคะ ขอบคุณค่ะ